สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลังจากจบ VNL ไปแล้ว แต่ FIVB เพจหลักยังคงโพสต์คลิปของสาวไทย ซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับ 2 วันเขาก็โพสต์ถึงสาวไทยของเราวันละคลิปเลยนะครับ จนล่าสุดสื่อไทยตีข่าวนะครับ โดยพาดหัวว่าเพจ FIVB ไม่หนำใจ จัดให้ทีมไทยเฉิดฉายต่อเนื่อง ยืนหนึ่งความเป็นลูกรัก ซึ่งนี่นะครับก็มาจากเพจของสนุก.com ความปังของวอลเลย์บอลหญิงไทย ถึงแม้ว่าจะจบรายการ VNL ไปแล้ว แต่ก็ยังมีกระแสอยู่ตลอดจริงๆครับ เพราะแฟนๆของเราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหน แม้จบการแข่งไปแล้ว แต่แฟนๆก็ยังคงหนาแน่นอยู่ตลอดนะครับ ทุกคนรับรู้ได้ว่า FIVB สนใจสาวไทยของเรามากจริงๆครับ